Oligoscan เครื่องสำหรับตรวจโลหะหนักในร่างกายคุณนะครับครับวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเครื่องตรวจ Oligoscan นะครับ Oligoscan นี่เป็นการตรวจแร่ธาตุและก็โลหะหนักในร่างกาย โดยการตรวจแร่ธาตุทั้งหมด ยี่สิบ ชนิด โลหะหนักอีก สิบสี่ ชนิด เป็นการตรวจปริมาณของแร่ธาตุและก็โลหะหนักพวกนี้ในเซลล์ของเราเอง พวกโลหะหนักแล้วก็แร่ธาตุพวกนี้โดยส่วนใหญ่มันไม่ได้อยู่ในเลือดนะครับ เพราะงั้นการตรวจจากเลือดบางทีก็ได้ผลที่มันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่งั้นการตรวจโลหะหนักต่างๆเนี่ยถ้าตรวจในเซลล์ได้ก็จะได้ผลที่มีความแม่นยำสูง ความสำคัญของโลหะหนักผมได้พูดไปในคลิปที่แล้วนะครับ แต่เครื่อง Oligoscan เนี่ยเราสามารถตรวจได้โดยที่เราไม่ต้องเจาะเลือด โดยการใช้หลักการของคลื่นแสง ที่ไปกระทบกับตัวโลหะต่างๆ ซึ่งมีการสะท้อนได้ไม่เหมือนกันทำให้เราสามารถแยกแยะแจกแจงได้ว่าเรามีโลหะหนักตัวไหนมากหรือน้อยแค่ไหนนะครับ การตรวจก็ไม่ยากนะครับ มีการตรวจในการวางที่ฝ่ามือ สี่ จุดนะครับ แล้วก็จะส่งข้อมูลเนี่ยไปแปลผล แล้วก็ผลสามารถกลับมาได้ใน สองถึงสาม นาที พอเราทราบผลหมอก็จะสามารถพูดคุยกับคนไข้แล้วก็บอกแนวทางการแก้ไขได้ทันทีสำหรับผู้ที่มีอาการผิดปกติต่างๆนะครับ อย่างเช่นมีอาการของพิษโลหะหนัก เช่น นอนไม่หลับ รู้สึกน้ำหนักตัวขึ้น รู้สึกว่าคิดอะไรไม่ค่อยออก ความคิดอ่านช้า การตัดสินใจสมาธิไม่ดี รวมถึงรู้สึกว่ามีท้องผูก ท้องเสีย มีผื่นขึ้น เป็นลมพิษ เป็นภูมิแพ้มากขึ้น รักษาแล้วไม่ดีขึ้น ลองมาตรวจดูนะครับ อาจจะมีความผิดปกติของโลหะหนักในร่างกายเยอะเกินไป หรือว่าสมดุลของแร่ธาตุในร่างกายมันไม่สมดุล ทำให้คุณมีอาการต่างๆพวกนี้ เราสามารถใช้เครื่อง Oligoscan เนี่ยตรวจดูได้ ขอให้ติดต่อมาที่ Medtopia คลินิกได้เลยครับ